วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่กรมโรงงานอุตสาหกรรม เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา พร้อมด้วยตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน และตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนนครบาล สาม นำหมายค้นศาลอาญามีนบุรี เข้าตรวจค้นคลังเก็บสินค้าของบริษัทแห่งหนึ่ง ลักษณะเป็นอาคารพาณิชย์ สอง คูหา สูง สี่ ชั้น ซึ่งบริษัทแห่งนี้ประกอบธุรกิจจำหน่ายวัสดุและอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ บริเวณแขวงลาดกระบังกรุงเทพมหานคร สำหรับการตรวจค้นในครั้งนี้เป็นการหาความเชื่อมโยงกับคดีของนางสาวสรารัตน์รังสีวุฒาภรณ์หรือแอม ผู้ต้องหาในคดีวางยาฆ่าชิงทรัพย์เหยื่อนับสิบราย หลังจากตำรวจพบว่าเลขล็อตบริเวณขวดของสารไซยาไนด์ที่แอมใช้ก่อเหตุตรงกับล็อตสารไซยาไนด์ที่พบบริเวณคลังสินค้าแห่งนี้ ซึ่งมีตัวแทนของบริษัทนำเจ้าหน้าที่ตรวจค้น โดยยังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลให้กับสื่อมวลชนแต่อย่างใด